อ้าวครับ นี่คือ ช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับ ฝากการกดติดตามกด Subscribe นะครับทางช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับมื้อนี้ก็มีลูกหลานมาสามคน มาเบิ่งมาชมนะครับว่าเฮาจะเล่นหยังกันนะครับ พี่น้องเห็นกระป๋องกาแฟบ่นะครับนี่กาแฟนี่ยังมีน้ำอยู่นะครับ ยังมีน้ำอยู่นี่นะครับ ยังมีน้ำอยู่ ผมจะเล่น ผมจะเอาตัวนี้งมนะครับ นี่เอาซ้ำงมโอ้ยมันบ่ได้ลูก หามาใหม่ จะเอาซ้ำงมนะครับ ผู้ไปเอาตัวนั้นมาลูก ผมจะเอาอันนี้ซ้ำงุ่มนะครับ โดยที่ผมกินกาแฟนะครับ โดยที่ผมกินกาแฟแบบบ่ต้องเปิดนะครับ ครับมันจะงุ่มไว้นะครับ นี่เขาจะงุ่มแบบนี้นะครับ และผมก็ได้ไปฝึกเรียนวิชามานะครับ จะกินแบบบ่เปิดนะครับ ผมจะบ่เปิดนะครับ ผมจะบ่เปิดกินเบิดเลยนะครับ กินเบิดเลยนะครับมื้อนี้ลูกหลานก็มาสองสามคนมาเบิ่งนะครับเบิ่งเล่นกลนะครับแต่เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆอยากชมว่า นักล่ากินกาแฟบ่ต้องเปิดนี่ก็ต้องเบิ่งนะครับ ตอนนี้เลยนะครับอ้าวเดี๋ยวผมจะอ่าทำการแสดงเนาะเพราะว่าผมก็ได้มีวิชาอาคมมีคาถาอยู่นะครับก็หลายอย่างอยู่นะครับอ้าวลูกอ้าวจับไปไทยพ่อเออเดี๋ยวผมผมกินนะครับ โดยบ่ต้องเปิดนะครับ เบิ่งเอาใส่เวลาอยู่จักหน่อยนะครับเนาะนะครับบ่มีหยังนะครับ นี่บ่มีหยังนะครับ พี่น้องนี่โดยผมจะกินกาแฟป๋องนี่แบบบ่ต้องเปิดนะครับ กินกินกินเบิดเลยนะครับ เอานะครับ ผมขอใส่เวลาจักอ่าสิบหรือว่ายี่สิบวินาทีท่องคาถาก่อนนะครับเนาะอ่าโอเคนะครับ ผมนะครับสมาธิแล้วนะครับ ผมจะอธิษฐานอ่าคาถาผมนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะครับ ผมจะท่องวิชาอยู่ในใจนะครับ ผมจะบ่ให้ใครเอาคาถาเอาคาถานี่ไปใช้นะครับ ขอเวลาสิบวินาทีนะครับ มันบ่ยาวปานใดนะครับ จงเปิดออกมา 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 เปิดออกมา เปิดออกมานะโมพุทธายะ เปิดออกมานะโมพุทธายะ จงเปิดออกมา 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 โอ้โอเค โอเค โอเค อ้าว รับชมเลยครับ ชมได้แหละ อ้าวเดี๋ยวผมจะไปอธิบายเนาะผมไม่ได้เปิดนะครับหมอนี่เป็นคนเปิดเนี่ยผมกินนะครับ ผมไม่ได้เปิดนะนักล่าไม่ได้เปิดวิธีนี่ หมอนี่เป็นคนเปิดนะครับให้ผมกินผมก็จะกินนะครับ โดยที่ผมไม่ได้เปิดเลยได้พี่น้องเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนนะครับหมอนี่เปิดให้ผมกิน ก่อนจบคลิปก็ขอฝากการติดตามช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับสนุกสนานม่วนๆกันนะครับ วิชาอาคมนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจอย่าลืมกด ติดตามช่องนักล่าเห็ด Channel กับช่องนักล่าเห็ด วี สอง เด้อขอบคุณครับ เบ็ดนะลูก